เรามีเรื่องจะเล่าต่อ เกิดจากเสียงของหูเราบอกว่า เป็นคำสอนเนี่ยบอกว่าเป็นผู้หญิงอ่ะต้องเอานะไม่เอาไม่ได้ไม่เอาเหมือนว่าจะตายอ่ะ <laughs> เข้าใจปะประมาณเนี้ยเหมือนกับว่าฉันจะเป็นในหลวงนะเนี่ยฉันเป็นในหลวงนะเนี่ย <laughs> เหมือนประมาณเนี้ยเมื่อไหร่ฉันจะสบายวะเนี่ยฉันกำลังนั่งคิดนี่กูลำบากเพื่ออะไรเนี่ยเพื่อเอาตังค์ของเขามาใช้เหรอเนี่ยแบบประมาณเนี้ยเราต้องเป็นเจ้าของเงินไงเป็นเจ้าของเงินก็คือประหยัดประหยัดแล้วเก็บเนี่ยคือเป็นเจ้าของเงินอืมเป็นเจ้าของเงินนะ <laughs> เข้าใจปะก็แค่นั้นเองต้องอยู่กันไปอีกนานเออมีเรื่องตอนเช้านะฉันบอกว่าอะไรเกี่ยวกับไปเมืองนอกแล้วก็โดนโดนเด้งออกแบบประมาณนี้นะเออฉันก็บอกว่าเป็นผู้หญิงต้องต้องทำตัวให้เอาได้ถ้าเหมือนกับว่าถ้าขัดใจอาจจะไม่ได้เหมือนว่าไม่ทำอ่ะไม่ได้นะฉันสอนมาก็ประมาณนั้นเหมือนกับว่าถ้าพูดจาไม่ดีอ่ะมันจะไม่ได้ก็ถ้าไม่เอาก็จะไม่ได้เขาจะเหมือนกับว่าถ้าจะเอาก็ต้องพูดแต่ฉันอ่ะฉันเป็นคนที่ดูคนแบบว่าอายุมากกว่าไงเหมือนว่ามากกว่ามากเกินไปแล้วมันกับว่าไม่ชอบอ่ะ <laughs> เหมือนกับว่าตัวฉันอ่ะไม่ชอบแต่ว่าฉันว่าแบบนี้จะดีกว่าหมายถึงว่ามีอายุหน่อยจะดีกว่าเพราะว่ามีฐานะแล้วอ่ะต้องสร้างมานานมากแล้วประมาณเนี้ยนะในความคิดของฉันอืมแล้วมันก็เหมือนกับว่าฉันไม่ได้มีปัญหาอะไรพวกนี้แต่ฉันไม่ได้ชอบคนมีอายุ <laughs> ตัวฉันไม่ชอบคนมีอายุเลยไม่ชอบมีอายุแบบว่าดูแก่อะฉันจะไม่ชอบเลยอืมแต่พวกนี้เขาก็จะมีการศึกษาที่เรียกว่าชนชั้นแบบว่าด็อกเตอร์แบบเนี้ยเขาก็จะค่อนข้างสะอาดเป็นอาจารย์เนี้ยก็ได้อยู่นะฉันจริงๆฉันจีบอาจารย์นะฉันจะไม่จีบเด็กเพราะว่าเหมือนกับว่าฉันทำงานได้ตั้งแต่เด็กไงเหมือนแก่แดดนะจริงๆแล้วถ้าไม่มีกรรมเนี่ยต้องได้รุ่นเดียวกันแต่ถ้าแต่ถ้าอันนี้ก็ไม่ใช่นะสำหรับฉันสำหรับฉันเพราะว่าพ่อแม่ฉันไม่เคยปล่อยให้ฉันลำบากหมายถึงว่าก็มีบ้างมีลำบากบ้างเวลาไปเรียนอะไรแบบนี้แต่ส่วนใหญ่จะไม่จริงๆก็พ่อแม่เป็นพ่อแม่ที่ประเสริฐใช่ปะล่ะประเสริฐกูควาย <laughs> ไม่ใช่เห็นก็ว่าบอกว่าทำตัวให้เอาได้เห็นไหมถ้าถ้าเขาถ้าเขาไม่เอาจริงๆถ้าเขาไม่ชอบไม่เอาคือไม่เอาเราจริงๆก็คือว่าดีดออกไปเลยอย่าอย่าไปด่าเหมือนกับว่าอย่าพยายามอย่าพูดอะถ้าเขาจะเอาก็ให้เอาไปประมาณนี้นะประมาณนี้นะถ้าเขาจะเอาก็คือต้องเอาอะถ้าเขาจะเอานะแต่ทีนี้ว่าเราอะเราเคยจีบใช่ป่ะแถวๆเนี้ยเขาก็พอมีแต่ว่าเล่าได้นะจริงๆอะแต่เหมือนกับว่าไม่เหมือนกับว่าเราเหมือนว่าฉันเอาไม่ได้ไงประมาณว่าเขามีคู่ถ้าเขามีคู่ฉันจะเอาไม่ได้เลยยุงแบบพูดถึงฉันก็จะไม่พูดด้วยเป็นอย่างนี้เลยเพราะว่าฉันรู้ว่าพ่อแม่ฉันแม่ฉันเนี่ยเสียใจเพราะว่าพ่อฉันทิ้งฉันไปทีนี้ฉันก็เลยเป็นคนที่แบบเหมือนมีคู่เรียกว่าศิวะอะไรประมาณนี้นะเขาจะมีคู่ถ้า ถ้าถ้าคุณบูชาพระศิวะแต่คุณยังโกหกหลอกลวงอยู่ใช่ป่ะเหมือนไปเดือดร้อนชาวบ้านอะ เหมือนไปเดือดร้อนคนอื่นอะคุณก็ไม่ได้อะไรอยู่นะฉันคิดแบบนั้นเพราะคนแบบเนี้ยก็มีมีคนที่เหมือนกับว่าโกหกตอแหลอะ เออจะเอากับเราทั้งทั้งที่ เขาก็บูชาแบบเนี้ยไม่สมควรมากจริงๆระวังนะฉันเตือนไว้เลย ฉันเจอมาแล้วนะฉันบอกเลย คนแบบแล้วบางทีฉันก็ไม่เข้าใจแล้วบางที การศึกษาเนี่ย ดีนะแต่เขาจะมาเอากับเรานะก็มี เออแต่ฉันก็ยังยืนยันว่าส่วนใหญ่อะนะถ้าทำถ้าทำงานก็ไม่มีปัญหาอะไร โดยมากแล้วนะ อืมพวกเนี้ย แต่เราก็จะดูเหมือนกับว่าเราไม่เหมาะใช่ปะ เออ เรายังไม่รู้อะไรชีวิตเราเลยเรายังไม่แบบว่าไม่มีหลักมีฐานอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าไม่มีหลักมีฐานในความหมายของเรานะคือเราอาจจะต้องมีอนาคตที่ดีนิดนึงแต่เรามานั่งคิดเฮ้ย พ่อแม่เราก็ทำมาค้าขายมีกิจการแล้วเราก็ไม่อยากทำแล้วไง มันต่อแพงไงเหมือนว่าหกหมื่นใช่ไหมล่ะเกิดจากมันจริงๆมันจะต้องต่อทุกหกเดือน ทุกหกเดือนแล้วมันก็บางกับว่า ผู้จัดการตลาดเขาเดินมาบอกว่าของก็ขายไม่ดีแล้วยังมาขึ้นอีกสี่พันประมาณนี้แล้วฉันก็เหมือนกับว่า เหมือนกับว่าฉันก็เลยพูดกับแม่ว่าหรอทำไมขึ้นก็เลยคิดว่าเฮ้ยเพราะเราหรือเปล่าถึงขึ้นอะไรแบบเนี้ยเออแต่จริงๆเขาบอกว่าไม่ใช่หรอกอืมเหมือนกับว่ามันไม่เกี่ยวกับหนูอยู่แล้วเพราะว่าหนูไม่ใช่คนหนูไม่ใช่เจ้าของเราไม่ใช่เจ้าของตลาดไง ถ้าเขาจะเก็บก็ต้องให้อ่ะ อืมจำใจต้องให้ไปเพราะว่า น้ำไฟด้วยไงมันจะมีค่าน้ำไฟแม่เราก็จะต่อออกมาเหมือนกับว่าเป็นน้ำต้องเสียมิเตอร์อย่างเงี้ยของมิเตอร์ตัวเองอ่ะเพื่อที่จะเอาไว้ล้างมือโดยเฉพาะต้องกรอกน้ำล้างเองไงเพราะว่าเวลาที่มันแบบมันจะลำบากเวลาเดินไปเดินมาเราอยู่หลังตลาดด้วยไงเกือบสุดตลาดเลยอืม ก็เลยดูแบบว่า ออกช้าของอะ ถ้าได้กลางๆเงี้ยก็จะแบบก็หน้าๆอะไรแบบนี้ก็จะอาจจะไวหน่อยฉันคิดแบบนั้นนะเซ้งกันเป็นล้านเลยอะแพงมาก อืมแต่มันเป็นเหมือนว่า จุดคนเดินอะเออมันทำยากไหมจุดคนเดินอะ